สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin Server ไต้หวันนะครับ ในคลิปนี้พามาชมวิธีการใช้ระบบการ์ด belt กันนะครับ หรือว่าตัวเข็มขัดการ์ดนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่าน Line ผ่าน Facebook หรือว่าผ่านเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ สำหรับตัวเข็มขัดการ์ดเนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่ใช้ได้เฉพาะคนที่เติม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งหน้าตาไอเทมก็จะเป็นรูปเข็มขัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรูปนาฬิกาอยู่เนื่องจากว่ามันจะกลับเวลาตามระยะเวลาของ วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างแผนการ์ดได้ทั้งหมด สิบหก แผนเลยนะครับ เริ่มต้นตัวระบบจะให้เรามา หนึ่ง แผนการ์ดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดแผนเพิ่มเนี่ยจะต้องเสียเซนีในการปลดล็อกนะครับ อย่างแผนการ์ดอันที่สองเนี่ยจะเสียเซนีทั้งหมด ห้าหมื่น เซนีนะครับ เดี๋ยวผมลองสร้างแผนการ์ดให้ดูนะครับ โดยแผนแรกผมจะเป็นเซตเอาไว้ตี demon แล้วกันนะครับ ก็คือใช้พวกการ์ดสตูปนะครับ ส่วนแผนที่สองเนี่ยเราทำเป็นเซตตีปลาดูนะครับ เพราะว่าผมมีการ์ดฟอร่ากับการ์ดค้างคาวแดงอยู่นะครับ แล้วก็เปิดเซตที่สองขึ้นมาครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นตีปลานะครับ แล้วก็ลองเปิดใช้งานของเซตที่สองดูนะครับ ตัวการ์ดที่อยู่ในอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะถูกถอดออกนะครับ แล้วก็เราสามารถเซตได้ว่าจะใส่การ์ดอะไรบ้างนะครับ อย่างเซตนี้เป็นเซตตีปลาผมจะใส่เป็นตัวการ์ดฟอร่าแล้วก็การ์ดค้างคาวแดงนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเซตการ์ดที่ส่วนหน้าด้วยอย่างเช่น ถ้าเกิด monster ตีปลาเราเป็นขนาดกลาง ก็ไปใส่การ์ดส่วนหน้าเป็นการ์ด Goblin Puppet ไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิด monster ตีปลาเป็นขนาดใหญ่ ก็ไปเซตการ์ดส่วนหน้าเป็นการ์ด Extra Puppet ไว้เลยนะครับ ซึ่งพอเราเปลี่ยน preset เนี่ยตัวระบบก็จะเปลี่ยนให้เราหมดเลยทั้งเซตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนใดก็ตามนะครับ แต่จริงๆแล้วความสะดวกของเข็มขัดการ์ดก็คือเราสามารถเอาเข็มขัดการ์ดอันเนี้ยไปใส่ในช่อง shortcut ได้นะครับ สมมติว่าตัวละครของคุณกำลังตี monster เผ่าปลาอยู่ แล้วต้องการสวิตช์ไปตี monster demon ใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดที่ shortcut ที่เป็นรูปเข็มขัดการ์ดนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน preset ได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ครับเราก็ต้องสร้าง preset การ์ดไว้เยอะเพื่อเอาไว้ใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับ อย่างเช่นคุณไปล่าบอสนกฮูกใช่ไหมฮะ ก็ต้องใช้การ์ดสตูปหรือว่าใช้การ์ดวัวใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนไปล่าบอสด็อปเปอร์คุณก็ต้องเปลี่ยนการ์ดจากวัวใหญ่ออก แล้วก็ใส่เป็นการ์ดสเกลวอเกอร์อีกหนึ่ง preset นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองเปิดไปทั้งหมด เก้า preset นะครับ มันใช้ preset ละ ห้าหมื่น ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้แบบใช้เซนีเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเปิด preset หลังๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวระบบเข็มขัดการ์ดสั้นๆของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global เร็วๆนี้นะครับ เพราะมันเป็นระบบที่สร้างความสะดวกให้กับผู้เล่นได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องของ Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ